สวัสดีครับพี่น้อง สาธุชนทั้งหลายนะครับ ไม่ได้เจอกันนานเลย ว้าว กับเรียนกีตาร์สบายๆนะครับ วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นตอนง่ายๆสั้นๆหนึ่งตอนนะครับ หลังจากที่อาจจะห่างหายกันไปนานจนบางคนถอดใจลาออกจากเพจปูเก๋าราดพริกไป หรือว่า เอ่อไม่ได้ติดตาม channel กันแล้วก็เป็นได้นะครับ โอเค วันนี้เราก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งขออนุญาตพับแขนเสื้อนิดนึง เพราะว่ามีความรู้สึกว่า ปล่อยให้มันยาวแล้วมัน อ่าแน่มีไก่ขันด้วยเป็นไงละบ้านกูนะครับผม ดูธรรมชาติมันยิ่งนักอ้าววันนี้นะครับก็จะมาขออนุญาตแนะนำนะครับ วิธีการเล่น กีตาร์เช่นเคยนะครับ การเล่นกีตาร์ในที่นี้นะครับ วันนี้จะมาสอนเรื่อง อย่าพูดว่าสอนเลยดีกว่านะครับ จะมาแนะนำเรื่องของการ ดีดจังหวะแบบว่าช่วงนี้ยุคนี้กำลังฮิตเลยนะครับเรเก้ เรเก้สกา นะครับ ไม่รู้ว่าเรเก้หรือสกาหรือจะเรียกหาอะไรเอ้ยไม่ใช่อย่าพูดเพราะนะครับเอ้ยไม่ใช่ <laughs> อย่าพูดไม่เพราะไม่รู้จะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่เอาเป็นว่านะครับ อย่างทุกวันนี้เนี่ยจะมีผมเดินตามถนนเนี่ยจะมีน้องๆที่บังเอิญดูคลิปปูเก๋าของเราเนี่ย วิ่งเข้ามาถามน้าน้าลุงลุงลุง เรียกน้าเพราะว่าเรียกลุงโคตรโคตรเกลียด <laughs> ไม่เป็นไรเรียกอะไรก็เรียกไปเถอะ นะครับว่าเอ่อพี่ครับ ผมชอบมากเลยเพลงไอเนี่ยเพลงเกาะสมุยเพลงทีบงทีโบนเนี่ยแต่แบบผมหยิบกีตาร์ขึ้นมาแล้วไม่รู้มันจะดีดยังไงดีคือคือมันดีดไม่ถูกนะครับจริงๆแล้วหลักการดีดคอร์ดพวกนี้นะครับสำหรับมือใหม่เนี่ยให้คิดง่ายๆดีดลงอย่างเดียว เนี่ยดีดลงอย่างเดียวสมมุติว่าอย่างเพลง เอ่ออะไรดีเกาะสมุยอ่าเนี่ยนะ เนี่ยดีดลงอย่างเดียวหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับแต่ณขณะที่ดีดเนี่ยมือมือขวานะครับมือขวาให้สัมพันธ์กับมือซ้ายนิดนึงตรงที่ว่าเวลาดีดปุ๊บ ให้ยกให้ยกให้มันบอดนิดนึงนะครับเพื่อที่ว่าจะตัดตัดเสียงให้มันสั้นลงไม่งั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นงี้ มีภาพออกไหมฮะอ่ามันจะกลายเป็นงี้มันจะกลายเป็นงี้ซึ่งมันฟังแล้วมันไม่กระชับซึ่งแนวเพลงพวกเร็กเก้พวกสกาเนี่ยมันต้องการความกระชับ เห็นไหมมันต้องการความกระชับ เฮ้ยที่เกาะสมุยมันมีอะไรที่ทำให้คุณนั้นต้องอยากไปที่ทำให้ผมนั้นต้องติดใจอะไรวะ จำเนื้อไม่ได้ นะครับซึ่งเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยโอ้โหขอถอดแว่นนิดนึงนะฝ้าขึ้นเช็ดก่อนเช็ดก่อนถอดถอดแว่นแล้วขี้เหร่ไม่เอาใส่เหมือนเดิมดีกว่า ที่ใส่หมวกนี่ไม่ใช่อะไรช่วงนี้ผมยาว ผมยาวแล้วมีคนบอกว่าหน้าตาไม่ดีก็เลยใส่หมวกปิดบังผมเอาไว้ นะครับผม ก็เนี่ยเราก็จะดีดนะครับซึ่งการดีดมันก็จะดีดได้ทั้งสองแบบก็คือไม่ว่าจะใช้ปิกดีดหรือว่าใช้นิ้วดีดนะครับซึ่งทั่วไปช่วงแรกขออนุญาตแนะนำโดยการใช้ปิกก่อนนะครับดีดลงอย่างเดียว แม้ดีดลงย้ำสองครั้ง ลงบอร์ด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 ลงจังหวะที่ผมพูดว่าบอร์ดเนี่ยคือคือดีดลงเหมือนกันแหละแต่ว่ายก ยกขึ้นยกยกฝั่งนี้ขึ้นให้มันเป็นเสียงบอร์ดอ่าไอเสียงบอร์ดที่เราแบบว่าเกลียดนักเกลียดหนาตอนหัดใหม่ๆเนี่ยพอเราเรียนรู้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีประโยชน์เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะดีดบอร์ดลง ลงบอร์ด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 ลงอ่ะแล้วเราก็นับจังหวะให้เร็วขึ้นหนึ่ง สอง สาม สี่อาจจะเปิด metronome ก็ได้ อันนี้ไม่ใช่ metronome อันนี้เรียกว่าจังหวะกลอง กดผิดฝั่งนะครับ อ่าอันนี้ผมตั้งจังหวะไว้ที่ประมาณเท่าไหร่วะ ฮึบ ร้อยยี่สิบอ่ะช่วงแรกๆเราอาจจะแบบว่า เอาสัก แปดสิบก็ได้อ่าช่วงแรกอาจจะอยู่ที่แปดสิบหรือร้อยหนึ่งอ่ะร้อยหนึ่งจังหวะตรงนี้มันก็อยู่ที่ประมาณร้อยหนึ่ง ลงบอร์ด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 ลงแค่นี้ครับผม สลับกันไปมาลงบอร์ดลงบอร์ดลงบอร์ดลงคนที่ไม่มี metronome นะครับคนที่ไม่มี metronome ถ้าเกิดมีโทรศัพท์พวกสมาร์ทโฟน Android iPhone อะไรก็ตามแต่ ลองเข้าไปที่ Play Store หรือว่า Google Play หรืออะไรก็ตามแต่ที่มันจะมีโหลดแอปพลิเคชันต่างๆ search หา metronome นะครับมันจะมีแอปพลิเคชันที่เป็น metronome เนี่ยเราสามารถที่จะโหลดมาแล้วก็ฝึกฝนได้ ส่วนคนโอ้โหเหงื่อ อากาศร้อนมากเลยนะครับส่วนคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับอาจจะใช้ Samsung Hero อยู่นะครับก็ไม่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจถึงขั้นแบบว่า ชีวิตกูอับเฉามากไม่เป็นไรนั่งตบมือเอาหรือไม่ก็เคาะเท้านะครับสมัยผมหัดใหม่ๆผมก็ไม่มี metronome ผมก็ใช้การเคาะเท้านะครับก็เคาะหนึ่ง สอง สาม สี่ลงบอร์ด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 ลงเนี่ยสลับกันอยู่เงี้ยนะครับลงจังหวะยกเป็นบอร์ดหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่งและสองและสามและสี่จังหวะและเนี่ยเป็นเสียงบอร์ดหนึ่ง หนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและ สำหรับคนที่ดูดูแล้วแล้วเห็นเหงื่อผมไม่ต้องตกใจนะเพราะช่วงนี้อากาศร้อนชิบหายเลย ประเด็นคือไม่มีแอร์ด้วยทีบ้านหลังนี้ นะครับจังหวะและเป็นจังหวะเสียงบอดนะครับหนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและเนี่ยลองดีดตามไปนะครับยังไม่ต้องไปคิดยากยังไม่ต้องไปคิดเยอะเพราะคิดเยอะทีไรแล้วล่มจมทุกทีเลย นะครับ แล้วก็ลองร้องเข้าไป ที่เกาะสมุยมันมีอะไรที่ทำให้คุณนั้นต้องอยากไปที่ทำให้ร้องไม่ถูก มาชวนผม ไม่ว่าจะโนละพาราได เนี่ยเราเล่นช้าๆก่อนพอเราเชี่ยวชาญปุ๊บเราค่อยเพิ่มจังหวะเร็วขึ้นเรื่อยๆ ที่เกาะสมุยมันมีอะไรที่ทำให้คุณต้องอยากไปที่ทำให้ มาชวนผม เคล็ดลับเวลาที่จะดีดดีหรือว่าตีคอร์ดให้ให้ไพเราะเนี่ยสังเกตดู pick ของเรานะครับผมมันจะมีส่วนปลายๆโอ้โหเหงื่ออลังการมากนะครับพยายามดีดให้โดนแค่ปลายๆก็พอนะครับแล้วเสียงมันจะได้เสียงสำเนียงที่ใส เห็นไหมฮะมันจะได้สำเนียงที่ใสแต่ถ้าเราดีดให้โดนหมด โอ้โหมันดูดุมันดูดุแล้วบางทีความไพเราะมันจะไม่มีนะครับ อ่ะสมมติเราเพลงเก่ามั่งทีโบนทีโบนเพลงกลิ่น เนี่ยลงและหนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่ ใกล้ใกล้กัน ดังกับเราได้อยู่ในฝันเมื่อตัวฉันได้มาอยู่ใกล้ เธอ หอมตัวเธอ เห็นไหมฮะเนี่ยเราดีดแค่นี้ก่อนเอาง่ายๆก็คือหนึ่ง หนึ่งและสองนะครับจังหวะแรกยกให้บอร์ดหนึ่งและสองและสามและสี่ เพิ่มให้อีกนิดนึงในฐานะที่รู้จักกันมานานนะครับผม ถ้าจะดีดอย่างนี้อย่างเดียวหนึ่งและสองและสามและสี่มันก็จะดูแบบว่า ไม่มีไม่มีสีสันเราเพิ่มการสะบัดเข้าไปนิดนึงเป็นอย่างนี้หนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่ง เห็นไหมฮะมันจะมีจังหวะสะบัดหนึ่งเห็นไหมหนึ่ง จริงๆมันก็ไม่มีอะไรมันก็แค่เป็นลงขึ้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 นเนี่ยเอาจังหวะลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นเนี่ยไปแทรกเป็น หนึ่งและลงขึ้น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 หนึ่งและลงขึ้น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 หนึ่งลงขึ้นลงขึ้นหนึ่ง แค่นี้เองนะครับอีกทีนะฮะช้าๆหนึ่งและหนึ่งและลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นสองและลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นหนึ่งและลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นหนึ่งและลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้น ช้าอีกอ่ะ หนึ่งและ หนึ่งและลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้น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  โคตรง่ายเลยนะครับสิ่งเหล่านี้ มันไม่สามารถดูคลิปนี้จบแล้วทำได้เลยถ้าไม่มีการฝึกฝน นะครับผม เช่นเคยนะครับไม่ว่าคุณจะไปเจอครูที่เก่งแค่ไหนก็ตามแต่ แต่ว่าถ้าคุณไม่ฝึก มันไม่มีประโยชน์นะครับโชคดีครับขอให้ทุกท่านโชคดีกับการฝึกฝนใน เรียนกีตาร์สบายๆคลิปนี้นะครับแล้วมีปัญหาอะไรเรามาพูดคุยกันในแฟนเพจปูเก๋าราดพริกสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากที่นั่งทนดูจนจบนะครับ ร้อนมากเลยขอไปอาบน้ำก่อนนะครับบ๊ายบาย